ก็มีงานรำนะคะเพราะว่า แอดมินแอนกับย่าชิลุงช่างจะไปส่งแอดมินนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องรีบรำก่อนนะคะ นะกลางวันแดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้อง
บริวารยังไม่ให้ขอเอามาดูดีเลยซื้อคันใหม่เธอเราเดี๋ยวพี่ปุ๊ รางวัลที่หนึ่งซื้อคันใหม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14พื้นบาดาลวันนี้ข้าพเจ้าพร้อมกับนางรำทั้งเก้ามาเป็นตัวแทนมาเป็นสะพานบุญให้คุณเจ๊แสง เนื่องจากเจ๊แสงได้บนกับองค์พ่อปู่ไว้ เรื่องน้องชายที่ สอบเป็นสจตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาทำตามสัญญาที่ได้บนกับ องค์พ่อปู่ขอให้องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชรับรู้รับทราบว่าเจ๊แสงมาทำตามสัญญาที่ได้ขอไว้กับองค์ปู่ขอให้องค์พ่อปู่จงประทานพรให้ครอบครัวของเจ๊แสงจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจน ทั้งหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหล เรื่องสุขภาพก็ขอให้แข็งแรง ขอให้ทั้งครอบครัวทั้งสจน้องชายได้เป็นสจก็ขอให้ราบรื่นไปด้วยดี ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
ทำไมน็อก ห้ามน็อกนะ ลืมตาว่าให้ผู้ใดกัน ไอโย แน่
ไปประทาไปโยนะ
มาผู้ใดรู้ตัวว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เสือเสือไปดูกล้องให้ยาชิหน่อย ดูกล้องให้ยาชิแป๊บหนึ่ง
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหวสมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่พร้อมดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงผ่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขมีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนากินีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณ ธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกขึ้น6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพ่อโต โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายห หายไป การให้ใดๆในโลก อยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้ผลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำ ศีลข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม ซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นฮู้ยังเทศน์สั่งสอน ทุกข์ยากฮ้อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเรื่องเรื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสุดท้ายเออ
มีคนเป็นลมพี่น้อง
เอาไม่โอ้โห มันใกล้ไปไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ค่ะ อ่า เอา